อาการบาดเจ็บจากความหนาวเย็น และภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ รวมถึงการสัญจรไปมาทั้งบนท้องถนนและทางอากาศ คือผลกระทบจากหิมะตกหนักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกา สวัสดีค่ะ พายุหิมะเลวร้ายที่สุดในรอบ 130 ปี กำลังถล่มหลายพื้นที่ทางตอนใต้ของอเมริกาค่ะเพื่อนๆ นับจากต้นถึงกลางเดือนมกราคม ถล่มทางชายฝั่งตะวันออก แต่พอมาอีกไม่กี่วันก็มาอีกค่ะ คราวนี้จากชายฝั่งตะวันออกตอนล่าง เริ่มจากเวอร์จิเนีย นอร์ทแคโรไลนา ลงไปจนถึงตอนใต้ของประเทศยิ่งหนักกว่าเดิมอีก อุณหภูมิเย็นจัดค่ะ และหิมะตกหนักค่ะเพื่อนๆ เมื่อสภาพอากาศแปรปรวน อุณหภูมิในชั้นบรรยากาศผกผัน ปรากฏการณ์พายุหิมะ อากาศเย็นสุดขั้วก็เกิดขึ้น เมื่ออุณหภูมิติดลบต่อเนื่อง พายุหิมะตกหนัก ฝนเยือกแข็งก็เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ฝนเยือกแข็งเป็นฝนที่ตกลงมาในรูปของของเหลวค่ะ และจะเกิดการแข็งตัวเมื่อกระทบพื้นดิน เมื่ออากาศเย็นเจอกับอากาศร้อน จนกลายเป็นหยดน้ำที่มีความเย็นกว่า 0 องศาเซลเซียส แต่ไม่กลายเป็นน้ำแข็ง เมื่อตกลงมาในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นสัมผัสกับผิวของของแข็ง ก็จะเกาะตัวกันกลายเป็นน้ำแข็งทันที ซึ่งต่างจากฝนหิมะค่ะ ฝนหิมะเกิดขึ้นเมื่อไอน้ำในอากาศเกิดเป็นเกล็ดหิมะและร่วงหล่นลงมา เจอกับชั้นอากาศอุ่นกว่า ทำให้เปลี่ยนสถานะกลายเป็นหยดน้ำหรือเม็ดฝน และเย็นตัวลงจนเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำแข็งอีกครั้ง ที่เวอร์จิเนีย อุณหภูมิต่ำกว่า 0 องศาเซลเซียส มาได้เกือบเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ยังไม่หนักเท่ากับทางตอนใต้ของประเทศ เช่น นอร์ทแคโรไลนา ฟลอริดา เท็กซัส จากการติดตามข่าวจะเห็นได้ว่าทางตอนใต้มีอากาศหนาวเย็นมาก จนทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน น้ำในท่อประปากลายเป็นน้ำแข็ง ถนนกลายเป็นลานสเก็ต ต้องปิดการใช้งานทางยกระดับสะพานและทางหลวงหลายสาย สถานประกอบการบ้านเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะ ปกติแล้วรัฐฟลอริดาเคยเจอแต่พายุเฮอริเคนค่ะเพื่อนๆ คราวนี้เจอหิมะหนักมากจริงๆ แต่ผู้คนบางส่วนก็ตื่นเต้นกับหิมะ แต่พายุก็สร้างความเสียหายให้หลายเมืองด้วย สำนักงานสภาพอากาศแห่งชาติ National Weather Service หรือ NWS ได้ออกคำเตือนพายุหิมะมาได้ถึงสัปดาห์แล้วค่ะเพื่อนๆ นั่นคือชาวอเมริกันกว่า 70 ล้านคน ต้องเผชิญกับหิมะอีกครั้ง และตามมาด้วยอุณหภูมิต่ำจุดเยือกแข็งต่อเนื่องในสัปดาห์นี้ หลังจากที่ต้นเดือนมกราคม อเมริกาเพิ่งเจอกับกระแสภาวะลมวนขั้วโลกหรือ Polar Vortex มา ผลของพายุหิมะถล่มครั้งนี้ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอเมริกันมากค่ะเพื่อนๆ จากชายฝั่งตะวันออกทางเหนือลงไปทางตอนใต้ของประเทศ ตลอดเดือนมกราคม รวมทั้งภัยไฟป่าเผาไหม้ลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนีย มันเป็นภัยธรรมชาติที่รุนแรงในประวัติศาสตร์ที่มีมูลค่าความเสียหายของทรัพย์สินมากเกินกว่าจะประมาณได้ และยากจะหลีกเลี่ยงได้อีกด้วย พายุฤดูหนาว หิมะตกหนัก ฝนเยือกแข็ง มีผลกระทบต่อการเดินทางทั้งทางบกและทางอากาศมากจริงๆ ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันในเขตปลายหนาวนี้ต้องอยู่อย่างยากลำบากจริงๆค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับและปรับตัวให้เข้ากับสภาพความหนาวเย็นนี้ให้ได้ ที่นี่แม้พายุหิมะจะผ่านไปหลายวันแล้ว แต่ความขาวโพลนของเกล็ดหิมะก็ยังมีให้เห็นอยู่ทั่วไป มันก็สวยงาม เป็นธรรมชาติที่หาดูได้ยากค่ะ เมืองไทยเรายังโชคดีค่ะ ที่ไม่เจอกับสภาพอากาศหนาวจัดรุนแรงและพายุหิมะเช่นนี้ แต่เราก็ไม่ประมาทค่ะ เพราะฤดูหนาวมันส่งผลต่อสุขภาพของเราอย่างมาก หากไม่ดูแลตัวเองให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็อาจเกิดขึ้นได้ ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรง ให้อยู่รอดปลอดภัยตลอดปีใหม่ 2025 และตลอดไป พบกับสาระดีๆในต่างประเทศกับ KT คลิปหน้า สวัสดีค่ะ